สวัสดีครับ สวัสดี FC การชนะทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอประเด็นของตลาดซื้อขายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไปโฟกัสกันที่ หัวหอกคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับ นั่นคืออูโกเอกีตีเก้ ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้นะครับ เป็นสมบัติชิ้นล่าสุดเลยของทางลิเวอร์พูลครับ หงแดงทุ่มอีกครั้งหนึ่งค่าตัวรวมกัน 95 ล้านยูโร โอ้โห นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 95 ล้านยูโร เพื่อดึงตัวอูโกเอกีติเก้เข้ามาร่วมทีม เลือกถูกคนไหม จิ้มอย่างถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าลิเวอร์พูลควรจะต้องไปเอาคนที่ดีกว่านี้ ต้องเอาคนที่อยู่ในระดับสูง เพียบไปด้วยประสบการณ์อย่างอเล็กซานเดอร์อีซักแบบนั้นดีกว่าไหม แล้วสถานการณ์ของ ดาร์วินนูเนสล่ะ ณ เวลานี้เขาจะต้องทำยังไง หงแดงควรจะขายนูเนส ไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือให้โอกาสต่ออีกสักหนึ่งซีซั่นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรนะครับ ไปเริ่มครับเรื่องราวของอูโกเอกีติเก้ก่อนนะฮะหลังจากที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินมากมายมหาศาลนะครับคว้าตัวฟลอเรนเวียสเชเรมีชิมปงมิลอสเคอร์เคสนะครับยังไม่หยุดแค่นี้นะฮะพวกเขาวางเป้าว่าจะเอากองหน้าตัวเป้าด้วยอีกคนหนึ่งนะครับตอนนั้นก็มีข่าวกับอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็อูโกเอกีติเก้ ตีคู่มาร่วมกันเลยนะครับโดยที่วางอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับแต่นิวคาสเซิลไม่ยอมขายให้มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลไปเลือกแพลน B คว้าตัว อูโกเอกีติเก้มา 95 ล้านยูโรเป็นค่าตัวรวมนะครับ 95 ล้านยูโรในระดับกองหน้าดาวรุ่งเนี่ยถือว่าก็สูง แต่ผมก็เชื่อว่าหงแดงทำการบ้านมาแล้ว นะครับพวกเขาเป็นทีมที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของ stat สถิติ วิเคราะห์เชิงลึก คือทำมาแบบครอบคลุมไม่ปล่อยผ่าน สำหรับในเรื่องของการซื้อขายนะครับต้องใช้เงิน ทุกเพนนี อย่างคุ้มค่า เม็ดเงินที่จ่ายไปต้องแลกมาด้วยคุณภาพ ทั้งแง่ในสนามแล้วก็นอกสนาม นะครับในสนามคุณต้องเป็นนักเตะที่ดี เข้ากับระบบการเล่นของทีมส่วนนอกสนามคุณต้องมี background ที่ใช่ นะครับไม่ใช่นักเตะที่แบบ ชอบจะออกนอกลู่นอกทางไปปาร์ตี้ไปเที่ยวจนลืมความเป็นนักฟุตบอลอาชีพไปอะไรแบบนี้ หงแดงจะเป็นทีมนั้นนะครับที่มองครอบคลุมมองทุกสิ่งทุกอย่างที่ อยู่ในตัวของนักฟุตบอลคนหนึ่ง อูโกเอกีเต้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น ดาวรุ่งถ้าใครเป็นคอบอลเนี่ยจะรู้จักเขามาพอสมควรละ เอกีติเก้สร้างชื่อกับแรงส์นะครับทีมระดับกลางๆไซส์ไปถึงเล็ก นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยชื่อของอูโกเอกีติเก้โด่งดังมากนะครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างเปล่งปลั่งพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็โอเคไปอยู่กับบางลีกจากลีกเดนมาร์กอะไรแบบนี้ แต่จนกระทั่ง ในวันที่เขาเนี่ยได้เซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมง การที่ดาวรุ่งคนหนึ่งแล้วได้เซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมง มันพิสูจน์เห็นถึงอะไรครับ มันคือเครื่องตอกย้ำว่าเด็กดาวรุ่งคนนี้ แม่งไม่ธรรมดา การที่คุณได้ไปอยู่กับทีมใหญ่ ระดับหัวแถวของลีกเอิง นั่นหมายความว่าเด็กคนนี้มีดีในตัวเอง เพียงแต่ว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับผมขอบอกตรงนี้เลยว่าเด็กดาวรุ่งเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือเวลาและโอกาส เวลาในการพิสูจน์ตัวเองโอกาสในการลงสนาม นะฮะถ้าคุณไปอยู่กับทีมใหญ่แล้วคุณโดนตัดตอนน่ะแล้วถ้าคุณโดนแบบ ไม่ค่อยได้ลงสนามเลยลงแบบกระปิดกระปอยลงในช่วงท้ายปลายเกม10นาที10นาทีแล้วกว่าจะลงอีก 3-4 เกมข้างหน้า บอกเลยครับว่าพัฒนาการคุณหยุดแน่นอน แล้วก็เป็นเช่นนั้นครับเอกีติเก้ในวันที่สวมเสื้อเปเชเนี่ยผมบอกเลยว่า เขาเองก็ไม่น่าไปตรงนั้นเลย เพราะว่าไม่สามารถสอดแทรกเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงท่ามกลางที่คุณมีแบบคลียันเอ็มบัปเป้คุณมีเนย์มาร์คุณมีเมสซี่หรอกครับมันยากมากครับคุณต้องรอโอกาสลงฟุตบอลถ้วยเล็กอย่างเดียวแล้วเป็นถ้วยเล็กที่เปเชเองก็ไม่ได้เน้นหรอกครับเพราะนั้นช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มืดมนมากของเอกีติเก้ครับจนกระทั่ง เขาได้มาอยู่กับทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ข้อดีของการได้มาอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคือ เป็นทีมที่ไม่เชิงเป็นทีมใหญ่เป็นทีมระดับ เกรด B บวกของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วแน่นอนครับการแข่งขันมันไม่ได้เข้มข้นมากเท่ากับพวก บาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่พอเขาได้ไปอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสิ่งที่เขาได้มา ก็คือโอกาสและเวลา รวมไปถึงการได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องไอตอนนั้นเนี่ยโอ้โหผมบอกเลย ตั้งแต่ปี 2023 ที่เขาย้ายอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยผมชอบเขามากเลยผมรู้สึกว่าโอ้โหหมอนี่มันจี๊ดว่ะมันเก่งเว้ยรูปร่างก้านยาวจริงนะครับแต่ว่ามันไม่ดูเทอะทะมันไม่ดูเก้งก้างมันดูแบบมีทักษะและความสามารถเฉพาะตัวที่ดีมากนะครับการเลี้ยงหลบคู่แข่งการดวลตัวต่อตัวการกระชากลากเลื้อยคือทำได้ดีหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงประตูด้วยเรื่องของแอสซิสต์เรื่องของการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็รวมไปถึงการเอาตัวรอดจากพื้นที่แคบๆการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขันนะครับการ เคลื่อนที่นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ผมชอบการเคลื่อนที่ของเขามากนะครับคือการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดทั้งตอนที่มีบอลแล้วก็ไม่มีบอล บางคนนะครับเก่งกับการไปกับบอลแต่ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ผิดช่อง มันควรต้องไปช่องเนี้ยแต่ดันเป็นอีกช่องหนึ่งทำให้เพื่อนที่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างๆมันจ่ายให้ไม่ได้ แต่สำหรับเอกีติเก้เนี่ยรู้ว่าจะต้องวิ่งช่องไหนรู้จุดตกของลูกบอลรู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะต้องจ่ายมาในช่องนี้แน่เลยกูวิ่งไปปุ๊บกูได้บอลทันทีประกอบกับ first touch อะไรต่างๆการขยับจาก step แรกไป step ที่2เนี่ยเขาเองก็ยังทำได้ดีเขามี stat ที่แบบ การขยับจาก step แรกไป step 2 first touch ของเอกีติเก้ทำได้ดีไม่ได้ไปสองรองใครนะครับรวมไปถึง stat ต่างๆเรื่องของการทำประตูเรื่องของการแอสซิสต์ก็ดีไม่ได้ไปสองรองใครเช่นกันนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่จะพิสูจน์ความสามารถจะพิสูจน์เรื่องของคุณภาพในตัวของเอกิเต้เนี่ย ก็คือตอนที่โอมามามุชเจ้าชายอียิปต์โดนแมนซิตี้ คว้าตัวร่วมทีมช่วงกลางคันกลางซีซั่น ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ใครต่อใครหลายๆคนนะครับมองแล้วว่าเอาละมึงไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต จบแน่นอนแผ่วแน่เพราะว่า เหลือแค่เอกีติเก้คนเดียวมามุชหายไปยังไงก็แล้วแต่มันจะส่งผลกระทบต่อ balance ภายในทีมแน่ๆนั่นเองก็เลยทำให้สปอตไลท์ส่องไปที่เอกีติเก้เป็นหลักเลยครับถ้าคุณเจ๋งจริงถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยถ้าคุณแน่จริงเนี่ยคุณต้องประคองทีมให้ได้ ปรากฏว่าเอกีติเก้เล่นได้เฉียบเหมือนเดิมครับแล้วฉายแววเด่น กว่าตอนที่มีมามุชอยู่ข้างๆด้วยครับ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นเสาหลักเป็นหัวใจสำคัญของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ทำให้ทีมเนี่ยจบอันดับที่ 3 ไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เขาคือหัวใจสำคัญเขาคือเสาหลักของทีมที่ทำให้ทีมจบอันดับที่ 3 แล้วได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ด้วย stat การมีส่วนร่วมกับการทำประตู 12 เม็ดนะครับหลังจากที่มามุชหายไปยิงเองไป 7 ภาพรวมดูดีมาก พอฟอร์มแบบนี้ผลงานเปรี้ยงแบบนี้แฟรงก์เฟิร์ตรู้เลยครับว่า กูเก็บเอกิติเก้ไม่อยู่แน่นอนนะครับยังไงก็แล้วแต่จะมีปลาใหญ่จากหลากหลายเวทีเข้ามารุมชิงตัวเอกิติเก้แน่ๆแฟรงก์เฟิร์ตรู้ครับ ซื้อมา14ล้านปอนด์ขยับไปเลยครับ อยู่ที่ประมาณ 80-90 สุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลไปซื้อมานะฮะลิเวอร์พูลเองเนี่ยไม่ได้ซื้อมั่วซั่วนะครับไม่ได้แบบเฮ้ยกูจะ เอาคืนนิวคาสเซิลที่ไม่ยอมขายในอเล็กซานเดอร์อีซักไม่ใช่นะครับ ลิเวอร์พูลมองเกมขาดแล้วครับว่าถ้าไม่เป็นอีซักเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเอกีติเก้คนนี้เท่านั้น เพราะในแผนงานของซืออาร์เนอร์ต้องการกองหน้าในสไตล์แบบนี้ลักษณะแบบนี้แนวทางแบบนี้คือถ้าคุณมองเป้าใหญ่เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ย ด้วยรูปร่างแนวทาง character ความสามารถทักษะเทคนิค คนที่จะเป็นแบบนั้นได้เนี่ยมันไม่ได้หาตามท้องตลาดง่ายๆแต่มันมีอยู่หนึ่งคนก็คือเอกีติเก้ที่เป็นกองหน้าที่ รูปร่างสูงใหญ่แต่พลิ้วไหว ที่เป็นกองหน้าที่ speed ต้นจัดจ้าน แล้วจบสกอร์ได้คม ที่เป็นกองหน้าที่ ไม่ใช่แค่เล่นแต่หน้าเป้าเป็นเป้านิ่งตรงนั้นแต่สามารถขยับมาเล่นปีกซ้ายก็ได้ตัวต่ำก็ได้และดึงแนวรับของคู่แข่งก็ได้ซึ่งเมื่อวิเคราะห์เชิงลึกแล้วเอกิติเก้มีแนวทางมีสไตล์ที่คล้ายหรือเหมือนอีซักเป็นอย่างมากครับ สรุปให้อีกครั้งหนึ่ง เอกิติเก้เหมือนอีซักยังไง เป็นกองหน้าที่เล่นได้หลากหลายมิติ หลากหลายบทบาทเป็นตัวเป้าได้เป็นริมเส้นได้ข้อสำคัญต่อมา เป็นกองหน้าที่เคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดเขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในลักษณะแบบนั้น ทั้งตอนที่มีบอลแล้วก็ไม่มีบอลสมมุติว่าเขาไม่มีบอลเนี่ยเขาจะรู้ว่าเป็นการเฮ้ยจะทำไงวะกูจะทำลายสมาธิหลอกล่อให้กองหลังคู่แข่งเนี่ยตามประกบกูไปเรื่อยๆนะฮะตามประกบไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดพื้นที่ว่างช่องตรงนั้นระหว่างเซนเตอร์กับทางแบ็กสองฝั่ง เพื่อทำให้ปีกสองข้าง ของทางลิเวอร์พูลเนี่ย เจาะเข้ามาตรงนั้นได้ทันทีแล้วก็หวานเจี๊ยบเลยทีนี้เพราะว่ามีซาร่าถ้าเขาได้มีโอกาสส่องแบบว่างๆเนี่ยบอกเลยว่าใส่สกอร์ได้เลยส่วนด้านซ้ายจะเป็นดิอาซหรือจะเป็นใครก็ตามทีหรือเป็นโรดิโก้คนใหม่ ก็สามารถที่จะมีโอกาสในการทำประตูให้กับทีมหรือเทคนิคในการจบสกอร์โอเคมันเหมือนกับอีซักที่เคยทำมาโดยตลอดกับทางนิโคลสันที่เราได้เห็นรวมไปถึงตอนที่อยู่กับทางเรอัลโซเซดัด แต่จุดหนึ่งที่เอกิติเก้ต้อง พิสูจน์ตัวเองต่อปรับปรุงตัวต่อคือในเรื่องของการจบสกอร์อาจจะไม่ได้คมเท่า อีซักนะครับแต่อย่าลืมว่าเอกีติเก้เนี่ยหมอนี่อายุเพียงเท่าไหร่22 ปีเท่านั้น นะครับแต่ความขยันความมุ่งมั่น ความพยายามการสร้างโอกาส ค่า XG ของเขาบอกเลยว่าติด top 3 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับซึ่งก็ไม่ธรรมดานะครับลีกเยอรมันเป็นลีกที่เล่นได้ยากเหมือนกันแต่เอกีติเก้มีค่า XG ที่ยอดเยี่ยมแน่นอนการเข้ามาของเอกีติเก้ จะมอบหลายสิ่งหลายอย่างให้กับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้น จากซีซั่นที่แล้วนะครับนั่นก็คือ ในเวลาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอปัญหาแบบคู่แข่งเริ่มที่จับทางเกมรุกได้ แต่เวลาที่ขึ้นเกมตรงกลางได้แบบติดขัดและมีอุปสรรคขวางหนามตรงนั้นเอกีติเก้เนี่ยครับจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญมากทางเรื่องของเป็นตัวพักบอลได้บังบอลได้เชื่อมเกมได้ลากกินตัวได้จังหวะ1ต่อ1ไม่ต้องห่วงเล่นเกมรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็วจังหวะโต้กลับ counter attack เอกีติเก้นี่คือทำได้หมดแล้วมีพละกำลังที่ดีมีความสูงที่ได้เปรียบลูกกลางอากาศก็เอาชนะ คู่แข่งฝั่งตรงข้ามได้เรียกได้ว่ามันครอบคลุมครับ โอเคล่ะเอกีติเก้เนี่ยยังต้องพิสูจน์ตัวเองถูกต้องไหมครับมันยังไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะเปรี้ยงทันทีภายในระยะเวลาอันสั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดถ้าหากว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเอกีติเก้มันยังไม่ใช่กองหน้าระดับโลก ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ซื้อกองหน้าที่มันดีที่สุดโอเคอันนี้สามารถมองแบบนั้นได้แต่อย่าลืมว่าถ้ามองถึง ระบบของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อต แนวทางที่เขาสร้างทีมมาตลอดทั้งหนึ่งซีซั่นที่ผ่านมาจนกระทั่งได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ถ้าไม่ใช่อีซัก เอกีติเก้เนี่ยแหละครับ คือกองหน้าที่เหมาะกับระบบการสร้างทีมของกุนซืออาร์เนอร์มากที่สุด ซึ่งแน่นอนครับ ความท้าทายก็รอเอกีติเก้อยู่นะฮะเพราะว่า เขามาใหม่ มาด้วยค่าตัวรวมๆ95 ล้านยูโร และ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของทีมชาติชุดใหญ่ของฝรั่งเศสมากมาย เขาเองก็ต้องพิสูจน์ว่าเขาดีพอ แต่ทีนี้ประเด็นสุดท้ายเลยครับ การเข้ามาของเอกีติเก้เนี่ย ทำให้สถานการณ์ของดาร์วิน นูเญซเป็นยังไง เขาจะลำบากไหมหรือว่าลิเวอร์พูลจะต้องขายเขาต่อ เพื่อแลกเงินสักก้อนหนึ่ง มาเป็นการทำทุนนะครับอะไรแบบนี้ จริงๆถ้าเราได้เห็นในช่วง pre-season นะครับที่เป็นปิดสนามเนี่ยที่เจอกับทางสโต๊กเนี่ย เราจะเห็นได้ว่านูเญซมุ่งมั่นมากตัดผมใหม่ ดูตั้งใจขึ้นดูมุ่งมั่นมากขึ้นดูจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ในช่วง pre-season ในระหว่างที่ยังไม่ได้ย้ายทีม นะครับ แล้วถ้าหากว่า เอาสถานการณ์ตรงเนี้ย เมื่อดิโกโชต้าไม่อยู่แล้วเนี่ย การที่ลิเวอร์พูลมีทั้งเอกีติเก้กับนูเนสเป็นคู่แข่งกันในตำแหน่งหมายเลข 9 ในเรื่องของการแข่งขันมันคือ ข้อดีนะครับ ทุกคนต้องมีการแข่งขัน ไม่สามารถที่จะ เป็นของตายได้ ทั้งสองคนต้องแข่งขันกัน อยู่ที่ว่าใครจะสร้างความประทับใจให้กับกุนซืออาร์เนอร์มากที่สุด ถามว่าถ้ามองถึง การให้โอกาสบางทีนูเยสอาจจะได้รับโอกาสก็ได้กุนซืออาร์เนอร์อาจจะมองว่าโอเค เขาอาจจะไม่ได้เข้าระบบแต่ถ้าดูจากความตั้งใจแล้วอาจจะยอมให้โอกาสสัก1ปี เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนูเยสเองก็จริงๆเนี่ยก็รัก อยากจะอยู่ที่นี่ต่อเพียงแต่ว่าสถานการณ์ของเขามันไม่ได้เป็นใจแม้ว่าเขาจะพยายามมุ่งมั่นขยันมากเท่าไหร่ก็ตามทีแต่ เรื่องของการจบสกอร์ก็ยังมีปัญหาเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคลก็ยังมีปัญหานะครับมันเลยทำให้เขาเองก็ต้องพิสูจน์ต่อถ้าเขาได้อยู่ต่อนะ แต่ทีนี้พออยู่ต่อเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า คนใหม่จะเป็นคนที่ตั้งใจมากขึ้นจะเป็นคนที่พยายามมากขึ้นเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันคือคนที่สามารถท้าทายเขาได้เลยนะครับแล้วมันจะดูหน้าแตกด้วยถ้าหากว่าโอ้โหนี่ ขนาดเด็ก วัยแค่นี้ยังเอาชนะเขาได้เนี่ย บอกเลยว่าก็ต้องย้ายทีมว่าล่ะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับถ้าจะมาแย่งตำแหน่งตัวจริงกันแล้วนูเนสยังแพ้เอกีติเก้ที่พี่มาใหม่ในขณะที่เขาเนี่ยอยู่มาแล้ว 2-3 ซีซั่นเนี่ย อันนี้ก็ต้องพิจารณาในเรื่องของความสามารถแล้วล่ะ ท้ายสุดแล้วนะครับนูเนสกุซืออาร์เนอร์ทีมงานก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงต่อเก็บนูเนสไว้เป็นขุมกำลังเชิงลึกดีไหมนะครับไปแย่งตัวจริงกับทางด้านของเอกีติเก้หรือถ้าไม่ได้เป็นตัวจริงเขายอมรับบทบาทสำรองบทบาท backup ได้หรือเปล่าแล้วก็มาช่วยกัน ยกเว้นว่ามีข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ อันนี้อาจจะต้องยอมปล่อยเพื่อแลกกับเงินก้อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในประเด็นของนูเนสแต่บอกเลยว่า บั่นทอนกำลังใจบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวของนูเนสแน่นอนเมื่อมีเอกีติเก้เข้ามานะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับเขาครับ ว่าเขาจะพร้อมสู้อีกสักตั้งไหมนะครับเพื่อเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลให้ได้ นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ